เหยียบตรงนะหารถเถอะ
แต่ยังไม่เห็นมีใครนะ เซอร์วานี่
รถข้างล่างไม่เจอเลย
พวกมีที่หนึ่งทางขวา มีที่หนึ่งทางขวา
เฮ้ยเขา หล่นมาไวกว่าสิ
ออกไปเล่นบ้านเล็กข้างนอกก็ล่ะตรงนั้นนะแล้วค่อยเข้า
ได้
อุ้ยหารถไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ มีรถปะ
ยังหาไม่เจอเลยอยู่แล้วเนี่ย
นู่นนู่นเจอแล้ว
โอ้มาลงหน้าเมืองเลยนะ เฮ้ย สาม เค
มีจะตรงไหนวะเนี่ย มึงเขาตรงที่พี่เล่นได้แล้วเว้ย
ใช่พี่แต่ข้างหน้าพี่ตี สาม เค นะรู้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้พวกนี้มัน ยังไม่เจอ เค วาย แบบพวกเรา
โดนเม็ดหนึ่งกลางหมู่บ้าน แม่งยิงคมอยู่
บ้านที่เราเล่นได้เนี่ย เนี่ยบ้านมาร์ค มาร์คสี่อ่ะน่าจะเล่นได้ฮะไม่มีคนนะ
มาร์คสี่ไม่แน่ใจน่าจะมีแล้วแหละผมว่า
ดูอยู่ดูอยู่ไม่มี เดี๋ยวขอดูชัวร์ๆใกล้ๆก่อน
โอ้โห
แม่นเหรอ
โอ้โหโคตรแม่นเลย เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ เอาเจอแล้วหนึ่งตัวข้างหน้า
ลองไอ้ที่บ้านนั้นขึ้นมาหาเรา
อ้าวตายไปเรื่องตัว หิวของเหรอหิวของเหรอ ไอ้เพื่อนมาเจ้าอ่ะพี่ เล็กสโกโบ
บ้านมาร์คสี่ปิดประตูฮะ เงียบเลย
บ้านล่างมี เอาดิสัตว์เอาดิยัดแม่ออกมา สวย beautiful บ้านล่างมีบ้านล่างมี
ถ้ามาร์คสี่เล่นได้แล้วไม่มีคนเลย แต่เดี๋ยวเข้าไปให้ เดี๋ยวเข้าไปหา เดี๋ยวแยกกันตรงนี้ไว้
อ้าวทำไมเบอร์นั้นตายอ่ะ แม่คมอยู่นะแม่คมอยู่ เอาทำไมเพื่อนตายอ่ะงง
หลุดหรือเปล่าแล้วก็ไหลไป
ไม่ได้หลุดหรือพี่
เนี่ยว่าบ้านมาร์คสี่เล่นได้นะผมไม่มีคน แต่เดี๋ยวมันก็ต้อง
บ้านหลังคาแดงมียิงอยู่
หาค่าได้ไหม
ไอ้ตรงข้างหน้าผมเนี่ย บ้านยาว
อืม เดี๋ยวเช็คขอบวงข้างหลังก่อน น่าจะไม่มีแล้วครับ โบสถ์มีคนนะโบสถ์มีคนนะ ที่เคียถ้าวงหน้าบีบจังไรจังไรนี่โคตรสวยนะตรง
ผมมีสโมกอยู่สามลูกพี่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ทางวิ่ง ทางทางยี่สิบวิ่ง หลังรถแดง
โอเคพี่แป๊บนึงพี่ยังไปไม่ถึงพี่ คอนเทนเนอร์แดงอะนะ
ชุดชุดเขียวนะ
เอาเห็นอะไร
ที่หลังคาชุดเขียว ล็อกล็อกล็อก
สวย
เพื่อนเพื่อนมันมาอยู่ตรงเนี้ยตรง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 โกดังเนี่ย
โอเคพี่ นับเหลือหนึ่งตัว
เพื่อนมันอยู่ตรงโกดังนะมีชุดเขียวๆ
ได้พี่ผมดูในโคจิกิอยู่พี่แป๊บนึงเจอตัวนี้ในโคจิกิโอ้ตายต่อหน้ากูเลยชิบหาย มา มา มีคนหน้าพี่เหรอ
อืม
ใครปูสโมกใครปูสโมก
เราปูเองเราปู
โอเคพี่ผมคิดว่าโดนเนี่ย ข้างหน้าพี่มีหรือปะ ผมเล่นเอง
มีมี เดี๋ยว
เจ็บนี่
ไอ้ห่ามันยิงศพกู นี่แหละไอ้เหี้ยตรงตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงเนี้ย ที่มันวิ่งทีแรกบ้านเนี้ย ที่เขาเขียวเรายังไม่ได้เคลียร์
ใช่พี่ ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห
เจ็บนี่
เราเดินซ้ายก่อนก่อนนะ
ซ้ายได้ซ้ายได้อยู่
เดี๋ยวข้ามตัวกัน
โอ้หมวกก็แตก
มีหมวกสามเว้ย
ขอบคุณที่กดไลค์นะครับผม
ไปหลอยมาจากแอร์แอร์พอร์ต
เอ้ยผมไม่กล้าไปเอานะผมไปทีไรผมแพ้ทุกทีเลย โคตรรวยอ่ะไป
เมื่อกี้
เอาโดนดิโดนดิ โอ้โหให้
ไม่ยิงจากบ้านไหนวะจันทง
อ่ารู้สึกจะอยู่บ้านแถวๆเนี้ยพี่ถ้าจำไม่ผิดแถวๆเนี้ย
หมอมีบ้านหลังเดียวที่ยิงได้เล่นได้
นี่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาแบกพี่เหรอเข้าใจมาก
มาแล้วเหรอโอ้โหโอ้ร้องแบกยังอยู่โกอยู่เลยยังไม่ไปไหนเลย
เขาเขาเขาไปนอนแล้ว
ยังไง
เฮ้ย
ใช่ไปหรอใช่ไปหรอ
อ้าววันนี้นอนดึกได้ไงพี่ลูกที่ไปแต่ตีหนึ่ง
หยุด หยุดหยุดตรงนี้หยุด
หยุดไง
อยู่ที่อะไรตั้งไหนวะ เราก็มีเราก็ต้องวิ่งตัวหนึ่งกระทง
นะไปดึงเลย
ต่อว่าไหนนะ
เอาจะมาต่อแล้วดิ นี่จะได้แชมป์แล้วนะเนี่ยอย่าเท่
อืม
เห็นแล้วเหลือห้าคนเมื่อกี้
ก็ซิล่าอะไรนะบ้าที่สุด
อย่าชื่อแม่งกวนส้นตีนชิบหายเลย
มา มาแพตตี้ก็ซิล่า สามสองวะหรือว่าสามหนึ่งหนึ่งวะ
เกิดหนึ่งฟรีหนึ่งว่ะ พิซซ่า โอ้โหร้องเลี้ยงไอ้เหี้ย ยกเงินมาจากไหนน่ะ
เอาเลขมาเอาเลขมา
เลขบัญชีอะพี่
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าหินหินหน้านี่หินนี่หินใกล้ๆหน้าเบอร์หน้าเบอร์หนึ่ง เนี่ยหินหินนี่ใกล้ๆเนี่ยธง
โอเคเลยละเดี๋ยวผมจะเพียง
สมองออกแล้วสมองออกแล้ว
แบตบาย
ระวังตัวไกลระวังตัวไกลระวังตัวไกล
นี่ โค้ดโค้ดมาเอง
ไอ้เหี้ยมันยิงจากไหนวะไอ้ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเนี่ย
โอ้โหเพื่อนมึงรัดกูเฉย
ไอ้ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะมันยิงจากไหนวะจันทง เจอแล้ว โดนไปเจ็ดเม็ด
โอ้โหนำหนุนสองตัวอะไรวะเนี่ย จบเลย